แสดงว่าอาการป่วยเราหายดีแล้วถึงสามารถร้องเพลงได้ได้เต็มเต็มที่หรือยังบิวกิ้นตอนนี้
ก็ สัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ดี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 ขึ้นเยอะดีขึ้นเยอะครับก็ จริงๆผมกินยาครบครบโดสแล้วตอนนี้ก็จะมีเหมือนกับว่า เหมือนเราเรา เราจะเสียงแหบเร็วอะไรอย่างเงี้ยครับมากกว่าแต่ว่าก็ลองได้ครับไม่มีปัญหา
หมอมีห้ามอะไรไว้บ้างไหมว่าเอ้ยช่วงนี้ต้องงดใช้เสียงนะกลัวว่ามันจะลุกลามไปโตหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย
ก็จริงๆหมอก็มีเตือนบอกว่าห้ามไปขโมยของเขานะเดี๋ยวโดนตำรวจจับอะไรอย่างเงี้ย เราเล่นเราเล่นครับ
อะไรแหละ
<laughs> ก็หมอก็บอกว่าอ่าดื่มน้ำเยอะๆอะไรเงี้ยครับแล้วก็เลี่ยงของทอดของอะไรอย่างเงี้ย
เรามีกังวลไหมอะเพราะเดี๋ยวก็มีงานใหญ่รออยู่อย่าง Summer Sonic อะไรเงี้ยกลัวแบบต้องตอนนี้ต้องถนอมเสียงก่อนไหมเพื่อว่าเออมันจะต้องแบบไปเจองานใหญ่
ก็ก็จริงๆพยายามพยายามอยู่มากๆเลยก็พยายามพยายามดูแลตัวเองพยายามนอนให้พออะไรเงี้ยครับแต่ว่าก็เดี๋ยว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 จะมีช่วงพักเหมือนกันที่เหมือนกับว่า เราเราจะเบรกตัวเองไปเหมือนกับว่า recovery ตัวเองอะไรเงี้ยครับสั้นๆสั้นๆเลยครับ
สั้นๆคือไปไหน ได้ข่าวว่ากำลังจะไปเที่ยว
เออรู้เนี่ย <laughs> ครับไปไปไปต่างประเทศกับที่บ้านเดี๋ยวแต่ว่าเดี๋ยวรอลงรูปแรกแล้วก็จะได้รู้ว่าไปที่ไหนอะไรเงี้ยแบบให้แบบลุ้นก่อนว่าไปที่ไหนอะไรเงี้ยดีกว่า
ไป อ่า อ่าแต่พี่ดูแล้ว
<laughs>
plan กันไว้ plan กันไว้นานให้กับครอบครัวว่าทริปนี้ที่จะไปเที่ยวด้วยกัน
ใช่ครับก็นานนานอยู่เหมือนกันนะเพราะว่าป๊าป๊าจริงๆป๊าป๊าเป็นคนชอบท่องเที่ยวมากเลยครับแล้วก็เขาไม่ได้เที่ยวมาสองปีอะครับปกติเขาจะเที่ยวทุกปีปีละสองรอบแบบไปไปไปเรื่อยๆเนี่ยแต่ว่าตอนนี้เขาก็แบบอยากไปมากอะไรเงี้ยก็เลยเหมือนเขาก็จองมาตั้งแต่ ปีที่แล้วแล้วอะไรเงี้ยครับ
เราเราเป็น ซี อี โอ แล้วเรา support หมดทั้งครอบครัวไหมฮะ
โอ้ย เราเป็น ซี อี โอ แต่ว่าเราก็เป็นลูกพ่อตลอดไปครับ
<laughs>
แต่ก็จริงๆ ก็จริงจริงๆทริปนี้เป็นก็ป๊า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 ดูแลแหละครับป๊าป๊าดูแลเราเราป๊าเขามันไม่ได้ดั่งใจเขาเขาชอบแบบจัดการเองเลือกเองอะไรเงี้ยครับเขาจัดทริปเองหมดเลยผมไปอย่างเดียวครับ
ทริปนี้จะไปกี่วันฮะกับครอบครัว
ก็ประมาณ สองอาทิตย์ครับ
อ๋อสองที่เลยยาวอยากพักยาวเลยนะ
สองอาทิตย์ ใช่ครับ
พีพีเขาทักท้วงไปแบบเหงาอยู่
พีพีเขางานเยอะครับเขา
<laughs>
เขาอยู่ก็ก็ไม่ได้ทักอะไรนะครับหมายความว่าเขาเขาเวลาเขาเห็นเราไปไปพักผ่อนอะไรเงี้ยเขาเห็นเราลงรูปมีความสุขเขาก็เขาก็ เขาก็มีความสุขเขาก็เหมือนกับว่าเออ happy นะครับ
ได้ชวนเขาบ้างไหมว่าเอ้ยไปไปเที่ยวกันเลยไหมทริปนี้ไปพักผ่อนด้วยกันเลยอะไรก็ต้อง
อ๋อทริปทริปนี้ไม่ได้ชวนเพราะว่าป๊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 าเป็นคนเป็นคนเป็นคนจั่วขึ้นมาแล้วเหมือนกับว่าก็ก็จัดจัดการไปของที่บ้านเลยผมผมยังไม่รู้เรื่องอะไรเลยแบบรายละเอียดอะไรเงี้ยครับบินกี่โมงอะไรนี่ผมต้องกลับไปดูกระเป๋ายังไม่ได้จัดเลยครับ
แต่หมายความว่าจะไปเที่ยวที่ไหนอะไรเงี้ยคือทริปนี้คุณ
ก็รู้
ป๊าป๊าเป็นคนจัดหมดเลย
ใช่รู้คร่าวๆครับแต่ว่าใน in detail ยังยังไม่ได้รู้ขนาดนั้น
เรา plan จะไปทำอะไรบ้างฮะทริปนี้ให้กลับไปเที่ยวอย่าง
ก็ผมว่า ไปไปดู ไปดูประเทศเขาแหละมั้งครับหมายถึงว่าเราก็ไปดูวิธีการใช้ชีวิตไปกินอาหารผมว่าจริงๆแล้วการไปเที่ยวมันคือการที่เราไป ไปดูวัฒนธรรมไปดูชีวิตของคนจริงๆอะไรเงี้ยว่าเราเราเราไม่ได้อาจจะไม่ได้มีแบบกิจกรรมเฉพาะเจาะจงที่แบบอยากจะไปทำแต่เรารู้สึกว่าเราไปที่ไหนเราก็จะได้ประสบการณ์ใหม่ๆหรือว่าได้ได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆมาเป็นประสบการณ์ให้ตัวเองอะไรเงี้ยมั้งครับ
นึกว่าเป็น ซี อี โอ แล้วไปดูว่าต่อยอดแนวทางธุรกิจทำธุรกิจต่อไปอย่างนั้นไหมฮะไปไปดูด้วยไหม
ใช่ บ้า ก็ผมว่าก็ก็อาจจะส่วนหนึ่งแต่หมายว่าในในฐานะของศิลปินด้วยนะครับหมายความว่าเราอาจจะไปดูประเทศดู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 ที่ที่เหมือนว่าเอ้ยศิลปิน อ่าระดับ top ของโลกเขาเขาอยู่แถวนี้มันมันก็เปิดโลกในทุกๆมุมการใช้ชีวิตด้วยเทคโนโลยีหรืออะไรต่างๆด้วยอะไรเงี้ยครับ
งานเพลงไปดูไปดูเพื่อทำงานเพลงด้วยหรือไม่บิวกิ้น
ครับ ก็จริงๆไม่ไม่ได้เฉพาะเจาะจงขนาดนั้นอะไรเงี้ยครับแต่ว่าก็ไปเที่ยวแหละจริงๆไปเที่ยวครับใช่
อ่า ก่อนที่จะมารับงานใหญ่นะ
ใช่ครับ
วันวันนี้พีพีปล่อยเพลงเพลงหนึ่งหวง
ครับ
ได้ดูยัง
ดูแล้วครับ
ขอคอมเมนต์หน่อย
ก็ ผมว่าเพลงเพลงเพลงนี้มันเป็นเพลงที่ที่เหมาะกับเขานะหมายถึงว่า ด้วยด้วยด้วย วิธีการร้องหรือว่าแบบแบบ อ่าอ่า message ของเพลงอะไรเงี้ยพีพีเขาจะแบบมีความแบบ อะไรของเขาอะไรเงี้ยเขาผมว่าเพลงเพลงนี้เข้ากับเขาแล้วก็เป็นเพลงของพี่เอิร์ธที่แต่งเพลง I Do It How You Like It ให้เขาด้วยอะไร
เขาจะสื่อถึงใครไหมครับหวง
พี่โกรธอะไรผมเนี่ยฟาดเอามาเอาไม้ฟาดผมทำไมอ่ะ
เออ
อ๋อ
เออเขาหวงหวงอะไรไหม
ก็
หวงเราไหมเอาง่าย
ก็คงคงไม่หรอกครับผมว่าจริงๆแล้ว
ๆเออ
เดี๋ยวเดี๋ยวนี้แบบเราก็เหมือนให้เกียรติกันมากกว่าอะไรเงี้ยใครใครทำอะไรก็ไม่ไม่ได้แบบไม่มามาแบบมามามีอะไรอะไรเงี้ยก็ รู้บ้างไม่รู้บ้างก็ไม่เป็นไรก็เราก็เลือกชีวิตชีวิตชีวิตเขาเราให้เกียรติเขาเขาให้เกียรติเราแล้วเราก็ support กันผมว่าแค่นี้ก็ ก็ก็พอแล้วอะไรเงี้ย
แต่แฟนๆจิ้นเรามากเลยนะ
อะไรนะฮะ
แฟนๆจิ้นเรามากเลยนะ
ขอบคุณนะ
โดยเฉพาะงานที่มาโดยเฉพาะงานที่ผ่านมาครับได้ได้มีโอกาสเห็นคอมเมนต์บ้างไหมฮะ
อ๋อ ก็มีมีอ่านบ้างมีมีมีแบบพี่ๆในทีมส่งมาให้ดูบ้างอะไรเงี้ยครับ